我们包括东盟、南亚以及中东这些国家，啊，它主要是针对我们做眼镜的批发贸易，还有眼镜店以及眼镜产业链相关的一些企业，这个都是我们那个销客户群体。因为这个是加 to B 加 to B 的加 to C 的展会。
ครับก็กลุ่มเป้าหมายหลักของงานเอ่อ ASEAN International Optics Fair ของเรานะครับ ก็จะเป็นกลุ่มประเทศในเอเชียทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นจีน เวียดนาม สิงคโปร์ มาเลเซีย ไทยนะครับกัมพูชาครับ แล้วก็อ่าทั้งผู้ผลิต ผู้ขนผู้ค้าส่งนะครับ แล้วก็ผู้ค้าปลีกหรือเจ้าของร้านแว่นตา
ร้านแว่นตาต่างๆ retailer ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือรวมถึงในเรื่องของโรงพยาบาลคลินิกต่างๆ
ใช่ครับ
เพราะว่าในการจัดงานเรามีไฮไลท์เรื่องของแว่นตาที่อาจจะมีเรื่องของการค้าส่ง wholesale ด้วย มี retailer ต่างๆ มาอัปเดตเทรนด์กันนะคะ แล้วก็รวมถึงอาจจะมีสัมมนาต่างๆโดยมีสมาคมของอาจารย์ดนัยอะค่ะ มาให้ความรู้วิชาการอัปเดตเรื่องต่างๆด้วยอะค่ะ
ทางนี้ให้อาจารย์ดนัยช่วยฝากเชิญชวนผู้ประกอบการหรือผู้ที่สนใจมาร่วมงาน
没关系。
ก็ อ่าก็ การจัดงาน ที่ใหญ่ระดับภูมิภาคเนี่ย นะฮะมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะฮะก็ถือว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นโอกาสอันดีในการที่ ผู้ประกอบวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับทางด้านสายตานะฮะเจ้าของกิจการนะฮะหรือว่าผู้ประกอบการร้านแว่นสายตา ผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับการผลิตนะ อุตสาหกรรมนะธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของอุปกรณ์ทางด้านการเห็นต่างๆเนี่ยนะจะได้มีโอกาสในการสร้างเครือข่ายนะครับแล้วก็ ทำให้ มีการพัฒนา ทางด้านทั้งทางด้านการผลิตและก็ทางด้านการบริการ นะฮะให้ ทัดเทียมนะฮะแล้วก็ก้าวหน้ารุดหน้าไปนะครับในระดับภูมิภาคนะครับแล้วก็ในระดับโลกต่อไปนะครับก็เป็นโอกาสนะครับ เป็นโอกาสแล้วก็เป็นโอกาสที่มาไม่ได้บ่อยๆนะครับ หวังว่าในในเรื่องของการ แสดงสินค้านะฮะหรือว่าในเรื่องของการสัมมนาทางด้านวิชาการที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมันก็จะช่วยนะฮะ ทำให้การทำงานนะฮะหรือว่าการ ประกอบวิชาชีพนะการประกอบการนะครับของ อาชีพนะฮะแล้วก็วิชาชีพทางด้านสายตาต่างๆเนี่ยนะครับเจริญรุดหน้าต่อไปนะฮะได้อย่างมีคุณภาพแล้วก็มีประสิทธิภาพ